เอาหญ้าออกก่อน โอ้ดีแท้หญ้าเลย เดี๋ยวบ่เป็นเด้อบ่ใจแล้ว สักเป็นมุมเอา ลบไปไปเดือนเลย ดินแข็งเลยครับนี่ แข็งบ่เป็นหยังเดี๋ยวหากว่ามันสิใกล้ถึง เพราะมีแนวกบมันอยู่ เลิกบ่ครับ นี่มันก็ได้หรอกอ้อยปลา โอ้ มีบ่ครับผู้บางนึง นั่น ใกล้ๆกันนี่ก็ได้นี่ ไม่ได้3หลุม ทั้งนั้น3เป็น6โอ้มันจะงามเด้นี่ เพราะว่าดินดี ดินดีมาก ปลายตันแล้ว แค่นี้ เพิ่ง อยู่น้ำบ่อ เนี่ยอยู่บ้านผู้กองน่ะอยู่บ่ไปแต่ว่าอยู่ อยู่กับป๋า หนึ่ง โอ้ ปลูกแบบนี้ดีครับ
ใช่
ผมนึกว่าเป็นสั้นเลย
นี่ ให้ตามันตะแคงอยู่นี่ มันจะได้ขึ้นมานี่ เนี่ย ตะแคงกลับไปกลับมา
มีอะไรกินแล้ว แค่นี้ มันเกิดแล้วค่อยถมหลาย
ตัว
อย่าง มีเฟืองคุยเป็นเฟือง ว่าสิปลาดุกมาปล่อยไปองค์นี้อยู่ครับพุ่น ดูว่าจะมีคนมาลักบ่
มี <laughs> อยู่เปียวป่ะนี่นี่แน่
ติดถนน <laughs> อยู่ว่าลักมันลักไว้นะบ่แพง
ๆเออได้เลย บ่รักเอาเบิดดอก เอาอ้อยมาอีก